พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้
เรื่องพ่อแม่รักลูกทำอย่างไร แต่เลี่ยงงานเพราะอะไร ไม่สู้งาน ฐานทัพไม่ดี บ้านก็เลยยากจน จนทั้งลูกทั้งหลาน ที่มาวัดเรื่อยๆ ยังอยู่คอยลูก แต่ว่าลูกไม่เอาไหน ไม่เรียนหนังสือ เมื่อวันสอบเด็กมีปัญหามากเลย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ขวบ น่าสงสาร อาตมาไม่โทษเด็ก พ่อแม่ไม่ดี พ่อแม่เท่านั้น พ่อแม่รักลูกทำอย่างไร พ่อแม่รักลูก ปลูกฝังลูก ตั้งต้นฝึกและศึกษาให้ลูกได้ดี มีปัญญา มีวิชา ตั้งต้นเป็นคนดี เป็นพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่ขี้เกียจไม่ปลูกฝังลูก เจ๊งกันหมดทุกรายทั้งบ้านเลย ทั้งเจ็ดชั่วบุรุษแน่นอน ฉุดขึ้นมา บางทีว่า เออ ลูกชายเองแค่พอมียศ แค่พ่อพอแล้ว แค่นายร้อยนายพัน มีลูกมันก็ตาม มีลูกก็ให้มันเหนือพ่อขึ้นไป ลูกออกมาจะได้เหนือลูกขึ้นไป อย่างนี้พระพุทธเจ้าสอน เอาแค่เท่านั้นหรือ มันเอาดีไม่ได้แน่น่ะ ขอฝากไว้ด้วยในโอกาสนี้ ท่านต้องพิจารณาดูยาวๆ อย่าเห็นแค่สั้น อย่าเห็นแค่หัวบันได จะเห็นสั้นดีกว่ายาว หรือจะเห็นยาวดีกว่าสั้น คิดเอาเอง อาตมาสงสารเด็กที่เป็นลูกหลานของท่าน วันนี้ก็มาไม่เรียนหนังสือ มาฝากให้บวชเณร ยังบวชไม่ได้ ที่วัดยังเต็มหมด ยังไม่ถึงฤดูบวช กำลังกวดขันกันอยู่ในเรื่องสูตรพระนวกะใกล้จบอยู่แล้ว จบแล้วให้หมดรุ่นไปถึงจะรับใหม่ เหมือนเราเป็นโขนเป็นลิเก หัดดีแล้วเขาก็ไปหมด เราก็หัดเรื่อยๆไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอเรียนให้พี่น้องทั้งหลายทราบ อาตมาไม่โทษเด็ก แต่โทษพ่อแม่ ปลูกต้นไม้ในกระถางปลูก ปลูกห่างขึ้น ต้นไม้มันโตขึ้นมาแล้วไปว่ามันไม่ได้ ขึ้นมาไม่มีระเบียบ สูงต่ำก็ไม่เท่ากัน ขึ้นไม่เป็นร่องเป็นแถว ถ้าต้นไม้พูดได้ว่าใครปลูก ท่านทั้งหลายโปรดพิจารณาโดยปัญญาด้วย พ่อแม่ปลูกมานี่ ปลูกสร้างลูกมา พ่อแม่เท่านั้นที่สร้างความดีกับลูก ทำถูกไว้กับหลาน พ่อแม่รักลูกให้ถูกวิธี ต้องทำความดีไว้กับลูกๆ เดี๋ยวนี้ลูกมีปัญหามากมาย เพราะพ่อแม่ไม่เอาไหน ถามเด็กดู พ่อขี้เมา แม่เล่นไพ่ ทะเลาะกัน ลูกก็ออกไปติดเพื่อนข้างนอก ขอฝากไว้ด้วย ท่านทั้งหลาย สั่งสอนลูก สวดมนต์เล็กๆน้อยๆ รับรองดีทุกคน ลองดูได้ แต่บางทีพ่อแม่ยังสวดไม่เป็น ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เลย แล้วลูกจะดีได้อย่างไร คนโบราณเวลาไปไหนเขาชอบก่อสร้าง ไม่เหมือนกับคนในสมัยนี้ ไปไหนชอบทำลาย ชอบขี่คอเขา คนโบราณมีคุณธรรมสูง เขาเรียนไม่มากเลยเมื่อก่อนนี้ อย่าลืมนะ ประถมสามประถมสี่ เป็นใหญ่เป็นโตเยอะ มัธยมไม่ค่อยจะมีเรียน อย่างดีก็มสามมหก สมัยโบราณ มเจ็ด มแปด ต้องไปต่อกรุงเทพ ไปต่างประเทศกัน สมัยก่อนนี้โรงเรียนยังไม่แพร่หลายเหมือนสมัยนี้ แค่ปสาม ปสี่ เขายังเป็นใหญ่เป็นโต เป็นถึงเสนาบดี ไปเรียนหนังสือต่อบ้าง ทำนองนี้เป็นต้น
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง